สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมน้ายาช่องน้ายาคนเกษตรครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปน้อยๆบ่ยาวหรอกครับ ย้อนจากฟ้าฟ้าวเนาะครับ คือสิเดินทางไป ธุระต่างจังหวัดแน่นะครับแต่ก็บ่ไกลดอกมื้อนึงก็สิกลับมาช่วงแลงๆแหละครับ งัวก็บ่มีคนเบิ่งให้เนาะครับ พี่น้อง ก็สิได้ เฮ็ดจังใดวะติผมก็บดหญ้าไว้พี่น้อง บดหญ้าเป็นหญ้าเนเปียครับพี่น้อง บดหญ้าไว้แล้วก็สิ เอาเอาไว้ให้กินเลยพี่น้อง เอาไว้ให้กินเลยนะครับ บดไว้แล้วก็สิเอาใส่ใส่ลังอาหารใส่ลังหญ้าเนี่ยครับยกทั้งเข่งนี่แหละครับเข่งหนึงก็ เฉลี่ยอยู่ประมาณจักสามสิบกว่ากิโลครับพี่น้อง เข่งหนึงนะครับ ครับ ก็สิเอาไว้ให้ตัวละเข่งตัวละเข่งเข่งก็กว้างนั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ นี่แหละ สิเอาใส่ไว้ให้ตัวละเข่งตัวละเข่งครับพี่น้องแล้วก็สิอาบน้ำไปทำธุระเนื่องจากว่าฟ้าวนะครับพี่น้องเนาะ แต่ผมก็สิเอาใส่ไปจังซี่ล่ะ ครับพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็แปดโมงนะครับเพิ่นก็นัดกันว่า รถสิออก เก้าโมงประมาณนั้นนะครับเนาะนี่นะครับเป็นเข่งเป็นเข่ง เดี๋ยวผมก็สิยกใส่ ใส่หางอาหารให้ให้งัวไว้ครับ หญ้าสำรองก็มีอยู่นะครับ ก็บดบดบดไว้หลายอยู่แหละพี่น้อง มันเตรียมตัวแล้วงัวก็ได้แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ให้มันกินนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิยกอาหารให้งัวจะเข้าครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้ออกคอกดอกงัวก็ได้ครับ ครับ หลังจาก บดเรียบร้อยแล้วก็สิเอาให้ไว้ที่แล้วครับพี่น้อง กินดีครับ หญ้าเนเปียที่ผมบดนะครับ กินดีครับ ผมก็สิได้ไปทำธุระนะครับเอาเอาหญ้าใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วน้ำนะครับน้ำก็เตรียมไว้ให้แล้วครับ คงสิบ่เป็นหยังหรอกเนาะ บ่พอมือดอก บ่ายๆค่ำๆเติบพุ่นละว่าค่ำๆพุ่นละสิได้กลับมาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เช้าๆอยู่เดี๋ยวผมก็จะได้ เดินทางนะครับนี่ครับ เอาหญ้าใส่ไว้ให้ครับกินดีครับ เต็มเข่งนะครับ เข่งหนึ่งก็ เฉลี่ยอยู่ประมาณจักสามสิบ สามสิบกิโลขึ้นนะครับ ก็เอาไว้ให้เพื่อๆน้ำนะครับ นะครับ ให้เขากินซ้ำนี้แหละครับ เพราะ นั่นไปก่อนเนาะครับเนาะ เนื่องจากว่ามันมีธุระ ด่วนแล้วก็ สำคัญเติบนะครับมันต้องเดินทาง นะครับ แม่นี่แม่ลูกอ่อน นะครับแม่ลูกอ่อน นะครับ ก็เอาไว้ให้หลายเติบนะครับ สองขิงครับ น่าสิเพียงพอ คำๆมากะ กลับมาแล้วจังค่อยมาให้อีกนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง ผมน้ายาคนเกษตรก็ ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มีความเห็นเป็นอย่างไรถ้าเกิดเฮามีธุระ ไป ต่างจังหวัดจักมื้อหนึ่งคราวหนึ่งเนื่องจากว่ามันบ่มีผู้เบิ่งให้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องมี เคยเฮ็ดบ่เฮ็ดแบบใดผมก็บ่รู้นะครับผมก็ เฮ็ดจั่งใดมันจำเป็นนะครับมันจำเป็นก็ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับ เตรียมน้ำเตรียมหญ้าไว้ให้ซะก่อนนะครับ มัน เวลามันน้อยนะครับผมก็ตื่นแต่เช้าขึ้นบดหญ้าหญ้าก็ตัดไว้แต่เมื่อวานนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามช่องน้ายาคนเกษตรครับ คลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ายาคนเกษตรครับมีความคิดความเห็นความจังไดก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอก นะครับ ข้อดีๆผมก็สิได้ปฏิบัติตาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ